ประกาศพระบรมราชโองการ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาหม่อมเจ้ารำไพพรรณี พระวรราชชายา เป็นสมเด็จพระบรมราชินี มีความเนื่องด้วยราชประเพณีการตั้งพระชายาเดิม เฉลิมพระเกียรติยศ เป็นสมเด็จพระอัครมเหสีว่า มีมาแต่แรกสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงอภิเษกสมรสกับหม่อมเจ้ารำไพพรรณี แต่เมื่อทรงดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอ กรมขุนสุโขทัยธรรมราชา ตั้งแต่พุทธศักราช 2461 ดังนั้น เมื่อเสด็จขึ้นครองราชสมบัติ จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ประกาศเฉลิมพระนาม พระวรราชชายา เป็นสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณี พระบรมราชินี มีพระเกียรติยศเป็นพระอัครมเหสีสมบูรณ์ ตามพระราชกำหนดกฎหมาย และพระราชประเพณี กรุงศรี ร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย